สวัสดีครับนักตกปลาทุกท่าน อ่าผมได้รอกตัวใหม่ มาหนึ่งตัว รู้สึกว่า จะเป็นยี่ห้อ HAIBAO Fishing นี่มาสั่งมาจาก Lazada ครับ เบอร์ สามพัน เป็นรอก ระบบเบทรันเนอร์ครับ อันนี้คือสเปคนะครับ เบอร์ สามพัน ก็ใส่สายได้ สูงสุดก็ประมาณ สิบ ปอนด์ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร หนึ่งร้อยสี่สิบ หลา ก็เดี๋ยวมาดูภายในกันเลยนะครับ มีนำบัตรด้วยครับ การหมุนก็ค่อนข้างลื่นดี ใช้ได้ฮะ คลิกเสียงก็พอประมาณ เดี๋ยวผมจะลองเทสแบบเบทรันเนอร์นะครับ คือปิดเบรก นี่คือระบบ ปกติแล้วเบทรันเนอร์เนี่ย เวลาเราหมุนเนี่ย อ่าตัวนี้ผมเข้า free spool นะฮะ อ่าปลาลาก ตรงนี้ก็เป็นตัวปรับห่วง ระยะฟรีระยะลื่นของ free spool ถ้าเราปรับเข้ามันก็จะหนืด พอหมุนปุ๊บมันก็จะตีกลับ ก็สวยงามดีนะฮะ ราคาประมาณสองไม่ถึงสองร้อยบาท ถ้ารวมค่าจัดส่งก็ประมาณสองร้อยสามบาท ราคาพอเล่นได้นะ และอีกอย่างหนึ่ง สะดวกสบายสามารถตั้งเบรกล่วงหน้าได้สู้กับปลาได้สบายๆ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเวลาวัดเนี่ย ต้องใช้วิธีกำสปูล ซึ่งมันจะยุ่งยาก แล้วก็ไม่สะดวกบางครั้งก็ลืม นะอันนี้ง่ายกว่า เกียร์เรโช ห้าจุดหนึ่งต่อหนึ่ง ฮะ ขนาดสาย สิบปอนด์ได้ร้อยสี่สิบหลา มาพร้อมไดแกรมรอกฮะ รอกตัวนี้ผลิตใน Make in China ครับ โอเค ส่วนคุณภาพนี่ผมยังไม่ได้ใช้ฮะ แต่ถ้าได้ใช้แล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ ทุกท่านได้ชมอีกทีหนึ่ง